ประวัติส่วนตัว นางสาวนิชา โสรสวรกานต์ เกิดวันที่ สิบเก้า ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า อายุ สามสิบแปด ปี ที่อยู่ ห้าสิบสี่ หมู่ เจ็ด ตำบลห้วยชมพู อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย ประวัติการรับราชการ รับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อายุราชการ หนึ่ง ปี ณ วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครูที่ปรึกษานักเรียนชั้นอนุบาลปีที่สาม หมวดที่หนึ่ง วินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ รักษาระเบียบวินัยในการครองตน เช่น การแต่งกายชุดข้าราชการในวันจันทร์ การครองตน ดูแลเอาใจใส่นักเรียนที่ปรึกษาและที่จัดการเรียนการสอน พร้อมทั้งให้คำปรึกษากับนักเรียนที่ต้องการความช่วยเหลือ การครองงาน รับผิดชอบงานที่ได้รับมอบหมายเต็มความสามารถ ปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม เช่น เสียสละ มีน้ำใจ มีมารยาทที่งดงาม ความรักและเมตตาต่อศิษย์ ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวง ประหยัด มัธยัสถ์ และอดออม ไม่ละทิ้งหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย และพร้อมที่จะปฏิบัติงานนั้นๆ ให้สำเร็จตามเป้าหมายที่กำหนด จัดการเรียนการสอนเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเข้าใจในบทเรียนยึดนักเรียนเป็นศูนย์กลาง และเห็นแก่ประโยชน์สูงสุดของนักเรียน หมวดที่ สอง การจัดการเรียนการสอน วิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดผลการเรียนรู้ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ได้อย่างหลากหลาย ใช้วิธีสอน เทคนิคการสอน รูปแบบการสอนที่หลากหลาย ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาผลการเรียนรู้ที่ต้องการให้เกิดขึ้น มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ ประยุกต์ ริเริ่ม ได้เหมาะสมตามวัยและตรงตามความต้องการของผู้เรียนและชุมชน เลือกหรือสร้างหรือพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี และแหล่งเรียนรู้ มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับแผนการเรียนรู้ สร้างเครื่องมือวัดและประเมินผลสอดคล้องกับตัวชี้วัดผลการเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผลตามสภาพจริงด้วยวิธีการที่หลากหลาย หมวดที่สาม การบริหารจัดการชั้นเรียน จัดตกแต่งห้องเรียนให้เป็นบรรยากาศในเชิงบวก จัดบอร์ดแสดงผลงานนักเรียนเพื่อให้เกิดความภาคภูมิใจและเกิดแรงจูงใจ จัดทำข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคลให้ครอบคลุมและเป็นปัจจุบัน ส่งเสริมให้ผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาอย่างสม่ำเสมอ และครูประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้เรียน ลงพื้นที่เพื่อเยี่ยมบ้านนักเรียนเป็นรายบุคคล หมวดที่สี่ การมีส่วนร่วมการพัฒนาในสถานศึกษาและชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ การปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งใจและเต็มใจจากคำสั่งที่ได้รับมอบหมายงาน มีส่วนร่วมในการจัดโครงการและกิจกรรมต่างๆอย่างเหมาะสม การเข้าร่วมเรียนรู้ในชุมชนการเรียนรู้วิชาชีพ พี แอล ซี เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นทางด้านการจัดการเรียนการสอน หมวดที่ ห้า ทักษะการใช้ภาษาและเทคโนโลยีดิจิทัล ใช้สื่อและเทคโนโลยีดิจิทัลในการเข้าร่วมอบรมออนไลน์อยู่สม่ำเสมอ ใช้สื่อและเทคโนโลยีดิจิทัลในการจัดกิจกรรมสันทนาการให้กับนักเรียน